สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาทำกับข้าวอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะทำแกงผักเฮือดนะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาล้างผักเฮือดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตั้งหม้อนะคะ หม้อที่ใส่น้ำนะคะ ใส่เกลือ ใส่ชูรสนะคะ ใส่มะเขือเทศนะคะ ตรงนี้นุชมาไม่ทันนะคะ ใส่หมูด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเดือดแบบนี้เรียบร้อยนะคะ เราก็ต้องมาใส่ถั่วเน่านะคะ แล้วก็ใส่อะหย่องตี๋นม่ง ก็คือสีผสมที่ทำมาจากพริกนะคะ พริกป่นนะคะ แล้วก็มานวดผักเฮือดนะคะ ให้ได้ที่นะคะ นวดแบบนี้ให้ได้ที่ แล้วก็สามารถใส่ลงไปในหม้อที่เราตั้งไว้นะคะ แล้วก็ปิดฝานะคะ ปิดฝาแล้วก็รอดูนะคะว่ามันได้ที่หรือยังนะคะ เพื่อที่จะมาใส่อย่างอื่นต่อนะคะ แบบนี้นะคะ ได้แล้วนะคะ เราก็สามารถจับดูหรือว่าชิมดูได้นะคะ ว่ามันเปื่อยหรือยัง ถ้าได้แล้วนะคะ เราก็จะมาใส่แคบหมูนะคะ จะใส่แคบหมูแล้วก็จะใส่ข่านะคะ ข่าเราก็จะมาตำให้มันละเอียดนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปในหม้อนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแกงผักเฮือดของคนไทยใหญ่นะคะ แถวแสนหวีนะคะ ที่ใส่ลงไปนี้จะเป็นข่านะคะ หอมมากเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนุชนะคะ วันนี้เอาอาหารไทยใหญ่อีกหนึ่งเมนูมาฝากกับทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ